สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ มือใหม่ทำโฆษณา Facebook ระวังเจอข้อหานี้นะครับ คุณกำลังจะถูกจำกัดทำโฆษณา เนื่องจากบัญชีของคุณไม่มีการรักษาความปลอดภัย 2 ขั้นตอน หรือการยืนยันตัวตน 2 ชั้น มีปุ่มให้คลิกทางลัด การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น นั่นหมายถึง หัวข้อนี้ครับ ในเฟซส่วนตัวไปที่ตั้งค่า และการรักษาความปลอดภัยเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียด ในช่วงต่อไปนะครับ ขอสรุปก่อน เมื่อเข้ามาแล้วเลื่อนลงไปหัวข้อการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนั่นเองครับ ผ่านแอปพลิเคชันหรือซิมการ์ด ยืนยันผ่าน SMS นั่นเองครับ มีอยู่ 2 choice คือแอปยืนยันตัวตน ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS Authenticator ในส่วนการใช้งานก็ลองไปค้นหาดูใน YouTube เดี๋ยวหาคลิปที่เกี่ยวข้องในช่วงท้ายมาให้ดูนะ แบบว่าเข้าแอปทำตามขั้นตอนสแกน QR Code ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ ถ้าใครทำไม่เป็นผ่านแอปยืนยันตัวตน 2 ชั้น ก็ซื้อซิมการ์ดห้ามใช้เบอร์ซ้ำเด็ดขาด เพิ่มเข้าไปในบัญชี Facebook ของคุณ ถ้าใครใช้อีเมลสมัครก็ซิมการ์ดเพิ่มเข้าไป จากนั้นก็รอรับ SMS ยืนยันตัวตนจบครับง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองคลิกทางลัดคุณภาพบัญชีตัวจัดการโฆษณา Facebook เข้ามาได้ยังไงนะครับ เข้าผ่านเฟซส่วนตัวครับ เลื่อนไปที่ตัวจัดการโฆษณา Facebook เมนูฝั่งซ้ายมือนะ สังเกต 3 ขีดฝั่งซ้ายมือ คลิก คุณภาพบัญชี ส่วนมากก็จะยังไม่ได้รับแจ้งเตือนนะ แต่ถ้าใครปล่อยปละละเลยไม่ค่อยเข้ามาเช็ค ยิงแอดไปเรื่อย โดยที่ไม่ได้รักษาความปลอดภัย 2 ชั้น อาจจะเสี่ยงโดนปิดบัญชีโฆษณานะครับ ใครยังไม่รักษาความปลอดภัย 2 ชั้นก็ยังหน้านี้โดยตรงครับ หน้าที่ผมได้เกริ่นนำช่วงแรกนะครับ คือเข้าไปที่ตั้งค่าเฟซส่วนตัว ไปที่ตั้งค่า ไปที่การรักษาความปลอดภัยเข้าสู่ระบบ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ